มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหา คำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริงคือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหมเรื่องราวที่มีมากมาย ในความสุขที่หลากหลาย เพียงแค่เราเข้าใจ และนั่นคือสุขแท้ จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราทั้งสองคนอีกเช่นเคยนะคะพร้อมสาระเรื่องสุขภาพดีๆที่จะทำให้คุณยกมือได้สุดแขนค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชายที่อายุ สามสิบ กว่าสี่สิบ กว่าหรือแม้แต่ หกสิบ อัพขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ห้ามพลาดเลยครับเพราะว่าเราจะพูดถึงเรื่องของ วัยทองของผู้ชายครับ
พี่นัท
อืม
แล้วผู้หญิงฟังไม่ได้เหรอคะ
ผู้หญิงต้องฟังเลยครับเพราะว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวครับ
อ๋อ
รู้ไหมครับว่าผู้ชายที่อายุ สามสิบ กว่าขึ้นไปนะ
อืม
ก็เรียกว่าก้าวเข้าสู่วัยทองแล้วนะ
จริงเหรอไม่ใช่สี่สิบห้าสิบเหรอคะ
ไม่ใช่แล้วครับแล้วรู้ไหมครับว่าอาการวัยทองเนี่ย ส่งผลเสียสาหัสสากรรจ์กว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ และอาการวัยทองนะคะเป็นสาเหตุของโรคอื่นๆตามมาอีกมากมายเป็นโรคอะไรบ้าง และคุณผู้ชายนะคะจะ สามารถรับมือกับอาการวัยทองได้อย่างไรติดตามชมได้ในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นวันนี้ค่ะ
ครับผมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ อาการวัยทองหลายคนคงคิดว่าเป็นได้เฉพาะผู้หญิงเท่านั้น แต่ผู้ชายอกสามศอกอย่างเรา ก็สามารถเป็นวัยทองได้เช่นกันครับ ผู้หญิงเนี่ย มีประจำเดือนมี checkpoint ผู้ชายมีหรือเปล่า
ผมเริ่มร่วงเยอะมากขึ้น ลงพุง ปัสสาวะนาน
ครับ
แต่ไม่ค่อยออก ต่อมลูกหมากที่อยู่ในร่างกายมันโตขึ้นไอ้ตรงท่อปัสสาวะเกิดอักเสบขึ้นเกิดเป็นนิ่วตกตะกอนในกระเพาะปัสสาวะกลายเป็น
ครับ อืม ครับ
มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ
มะเร็ง สมรรถภาพทางเพศเสื่อม เกี่ยวด้วยไหมคะ
เกี่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเพราะว่าเราบอกเราว่า มันเชื่อมโยงกันทั้งระบบและความแข็งแกร่งของร่างกายก็จะถดถอยลงด้วย
อาการวัยทอง ยังเป็นจุดเริ่มต้นของโรคต่างๆอีกมากมาย และผู้ชายอย่างเรา จะมีวิธีรับมือกับวัยทองได้อย่างไร ติดตามได้ในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นวันนี้ครับ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย Baby Nechela อาหารเสริมจากข้าวกล้องออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกน้อย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาลิสุด ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง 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 น้ำมัน ธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ อีกระดับของการดูแลสุขภาพด้วยเก้าอี้นวด เอ แม็กซ์ Magic Iris สิ่งที่ผู้ชายทุกคนต้องการ
พี่นัทคะ
ครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกัน
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องวัยทองครับน้องวิครับ
โอ๊ย จะมาพู ดถึงเรื่องนี้ทำไมมันไม่ใช่วัยเราค่ะ
แน่นอนครับไม่ใช่วัยของเราแล้วก็ไม่ใช่วัยของน้องวิด้วยนะครับแต่ว่าเขาบอกกันว่านะครับ
โรค
วัยทองของผู้ชายเนี่ยเริ่มตั้งแต่สามสิบอัพเป็นต้นไปครับคุณผู้ชมครับ
จริงเหรอพี่นัทสามสิบแล้วเหรอ
ใช่ครับ ยัง ยี่สิบเจ็ดกว่าๆครับยังไม่ถึงสามสิบแต่ว่าพี่มีเวลาเตรียมตัวไงอีกสองปีกว่าๆนะครับ
อ๋อ อย่างผู้หญิงอะพี่นัทมันมี checkpoint คือการที่หมดประจำเดือนปั๊บ
ครับ
แล้วก็จะเข้าสู่วัยทองแล้วผู้ชายพี่นัทคิดว่ามีไหม
เออเป็นคำถามที่
อืม
ดีนะ
ใช่
ผู้หญิงเนี่ยมีประจำเดือนมี checkpoint
อ่า
ผู้ชายมีหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้เราสองคนนะครับก็เลยมาอยู่กับผู้ที่จะตอบคำถามของเราได้ครับ คุณหมอตุ๊กธนาสินีธีระเจริญพรครับ คุณหมอตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนาสวัสดีค่ะคุณวิ
ค่ะ
ค่ะ
ขอเริ่มคำถามแรกเลยครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ที่เราคุยกันนะครับก็คือ ผู้หญิงเมื่อหมดประจำเดือนนะครับก็คือ ก้าวเข้าสู่วัยทองเรียกว่าเป็น checkpoint เลย
อืม
อาการที่สำคัญจะมีอะไรบ้างครับ
ก็ อาการหมดประจำเดือนอันที่หนึ่งนะคะ
อ่า
ที่สองก็คือมี มี อาการคัน ตามเนื้อตามตัวเหมือนมีมดไต่
แต่ไม่มี
คือพอลูบ
ผื่น
ครับ
ไม่มีผื่นแล้วก็ลูบไปก็ไม่มีไม่มีแมลงไต่มันจะแบบว่าข้างใน
คันยิบยิบเหมือนตอนแบบ
ข้างในเนื้อ
เหมือนจะไม่สบายประมาณนั้น
อืมอืมประมาณนั้นแล้วก็
ใช่ไหมครับ
รู้สึกว่า เอ่อร้อนวูบวาบ บางคนก็เป็น หนึ่งถึงสองนาทีแล้วก็หายไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ เอ่อเหงื่อออกตอนกลางคืน นอนไม่ค่อยหลับ
ครับ
นะคะอันนี้
แล้ว ที่หงุดหงิดอย่างนี้
เห็นชัดเลย
เกี่ยวด้วยไหมคะ
หงุดหงิดด้วย
คุณแม่ดีกว่า
อารมณ์เสียง่ายใช่
อ๋อ
เออ
อะไร
แล้วส่วนผู้ชายล่ะคะ
ค่ะ
จะมีการ บ่ง ชี้อา การบ่งชี้ได้ยังไงว่าเข้าสู่วัยทองแล้ว
อืมนั่นน่ะสิ
ผู้ชายเนี่ยสังเกตยากหน่อย เพราะว่าหนึ่ง
ครับ
ตัวธรรมชาติของผู้ชายเองเนี่ยก็ไม่ ค่อยจะสนใจเรื่องเกี่ยวกับตัวเองอยู่แล้
จริงผมก็สนใจนะตื่นเช้ามายังไงนะก็คืออาบน้ำสระผม
ว อ่า
ปะแป้งแล้วก็ออกไปอย่างนั้นนะ
ใช่
ทำงานอย่างนั้น
ใช่นี่ สังเกตได้ก็คือหนึ่ง ผมเริ่มร่วงเยอะมากขึ้น คือเริ่มมีอาการหัวล้านนั่นเองหรือว่า
โอเค
หรือว่าผมงอก อะไรอย่างเงี้ย
ผมงอก โอเค
อ่าใช่แล้วก็
ครับ
เอ่อลงพุง
ลง
อ้วนง่ายมียางพุง
ยัง
อ๋อ
ยังไม่มีอ่ะ
ก็คือแบบว่า
เนี่ยค่ะ อันนี้
ถ้ามี
เออเออ
อาการพวกนี้ขึ้นมานี่คือบ่งชี้ได้เลยว่า เริ่มแล้ว
ใช่
เริ่มแล้ว
ใช่
อืม
กายภาพแต่ว่า
เออจริงนะเพราะว่า ตอนก่อนยี่สิบห้าเนี่ยผมไม่มีเลยนะพุงเนี่ยคือยังไงก็ไม่มีกินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่มี แต่พอหลังยี่สิบห้ามาเนี่ยคือ นิดนิดหน่อยถ้าไม่ได้ออกกำลังกายนะมาเลยนะแป๊บเดียวมาเลย
อืม จริงเหรอพี่นะ
จริงครับ
เดี๋ยวรออีกสองปีพอเริ่มสามสิบแล้วมันจะเพิ่ม เพิ่มทวี
มันจะมาเองใช่ไหม
มันจะทวีความงอกงามขึ้นมาเรื่อย
มันเกี่ยวข้องด้วยเหรอครับว่า คือผู้ชายวัยทองจะต้องมีพุง
มันเกี่ยวข้องค่ะเพราะว่า
ครับ
ระบบอันนี้มัน เรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนโดยชัดเจนเลย
ชัดเจนเลย
เพราะว่า
ๆอืม
อย่างผู้หญิงก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นฮอร์โมนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นผู้ชายก็คือฮอร์โมน
ใช่
เอ่อฮอร์โมนเนี่ยมันเกี่ยวกับการเจริญเติบโต
ครับ
ในร่างกายถ้าเกิดว่าพอถึงวัยทองก็คือหมายถึงว่าเริ่มเสื่อม
อืม
เขาเรียกว่าแก่นั่นเอง
ครับ
ฮอร์โมน ลดลง
ครับ
ฮอร์โมนเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาการเจริญเติบโตความแข็งแกร่งของร่างกายเรื่องเกี่ยวกับกระดูกโครงสร้าง
อืม ครับ
ค่ะ
สมรรถภาพต่างๆของร่างกายอันนี้ เป็นระบบของฮอร์โมนทั้งสิ้นรวมถึง การดูแล ในเรื่องของการใช้ น้ำตาล แล้วก็ ไขมัน ในเลือดด้วย อันนี้ฮอร์โมนดูแลหมด
ครับ ก็คือ พอเข้าสู่วัยวัยวัยชราขึ้นไป
ค่ะ
ใช่
นะครับ
ใช่
ร่างกายมันจะเริ่มเสื่อมลงเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
ครับ
มันเป็นเรื่องของร่างกายของเราเป็นแบบนี้เอง
ค่ะ
อื
ผมร่วง
ม
ไปแล้ว
ใช่
ผมว่า
ผมร่วงผมเริ่มมี ทำงานมากไปนิดนึงลมพุงผมเริ่มมาแล้วมีอะไรอีกครับ
มีอาการปัสสาวะ
ปัสสาวะ
นี่ปัสสาวะเนี่ยเราเราจะเห็น
ปัสสาวะยังไง
มากๆเนี่ยก็คือสี่สิบขึ้นสี่สิบห้าอัพ อันนี้จะชัด
ค่ะ
ชัดก็คือว่า
อ่า
เข้าห้องน้ำนานปัสสาวะนานแต่ไม่ค่อยออก
ครับ
แล้วเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเข้าไปอีกละ
แบบ กระปิดกระปอยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ใช่
คะ
กระปิดกระปอยบางคนก็บอกว่าเอ้ยอายุมากแล้วแก่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติยัง
อ๋อ
เออ
ไงก็ต้องไหลเอื่อยๆอย่างเงี้ย ก็คิดว่ามันธรรมดา จริงๆแล้วมันก็ มีในเรื่องของ เขาเรียกอะไร เอ่อ ต่อมลูกหมากที่อยู่ในร่างกายมันโตขึ้นเพราะว่ามันโตตามอายุ
อืม
ครับ
อืม
คือมันจะเริ่มโตตั้งแต่สิบหกปีก็คือเรื่องของพัฒนาฮอร์โมนเพศใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็พัฒนา
พัฒนาขึ้นไปเรื่อย
ขนาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอ
ครับ ต่อมลูกหมากนี่ผมเคยอ่านหนังสือนะเขาบอกว่า
จนถึง
ผู้ชาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เป็นต่อมลูกหมากโตใช่ไหมครับ
แปดสิบ
แปดสิบเลย
ๆจริงเหรอพี่นัทเอาอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ทำไมอ่ะแล้วมันโต
ยิ่งผมไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะรอด อายุประมาณเท่าไหร่ถึงเริ่มมีปัญหาต่อมลูกหมากโต
เพราะว่า พอ เอ่อ ฮอร์โมนมันลดลงเนี่ย
ครับ
ตอนอายุสามสิบทางแพทย์แผนไทยถือว่า
เออ
เมื่ออายุสามสิบเริ่มเข้าวัยชรา นะคะ
เออ
พอ ฮอร์โมนลดลงตั้งแต่สามสิบจะมีผลต่อไปก็คือสิบถึงสิบห้าปีข้างหน้าก็คืออยู่ที่อายุสี่สิบถึงสี่สิบห้า
ครับ
อ
งั้นืพอฮอร์โมนลดปุ๊บต่อมลูกหมากมันก็ค่อยๆขยายขนาดขึ้นมาเรื่อยๆอีกอันหนึ่งก็คือว่า
ม
สังเกตอาการอันนี้เริ่มเริ่มรุนแรงแล้วนะก็คือว่าขอบตาแดง
ค่ะ ขอบตา
เหมือนเขียนอะไร ลเนอร์ข้างล่างอ่ะ แต่เป็นสีแดง
จริงเหรอคะไอ้อย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ชายนะครับ
ใช่
ผู้ชายขอบตาแดง
ใช่ค่ะไม่ใช่ว่าเขาแต่งหน้ามันนะคะ
เหรอคะ
แต่ว่าเป็นด้วยอาการที่มา
ๆมันเป็นยังไงเป็น
ตา
แสดง
ยังไง
คือตรงตรงตรงนี้
ออก อ่าขอบตาคือคือข้างในเลยเป็นเส้นขอบตาที่เราเขียน
อ๋อไอ้เนื้อแบบผู้หญิงอะที่
อายไลเนอร์ข้างในเลยอ่ะ
อ๋อด้านด้านด้านตรงขอบตาใช่ไหม
เขียนขอบตาขอบ ตรงเนี้ยตรง
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ถุงใต้ตาใช่ไหม
คือตรง ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมคะอ่าตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นแหละนั่นแหละตรงที่คุณวิชี้นะค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยค่ะ
ทำไมขอบตาแดงเนี่ยถึงบ่งบอกว่าผู้ชายถึงวัยทองแล้ว
เออ มันต่อมลูกหมากมันโต
มันเกิด
อ๋อ
แล้วก็ ถ้าเป็นมากๆเนี่ย สีมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ขอบตาจะเผยออกจาก เนื้อลูกตา
หมายถึงว่ามันจะกระเจิดออก
ใช่ใช่มันจะออกมาข้างนอก ถามเขาได้เลยว่า ปัสสาวะคุณเป็นไงคุณต้อง
เออ
เข้าห้องน้ำนานแน่นอนเวลาปัสสาวะแล้วก็
ครับ อืม
ถ้าเป็นถึงอาการระดับนี้เนี่ยความดันสูงขึ้นแน่นอน นะคะเรายิ่งความดันสูงเป็นยิ่งกระตุ้นให้ต่อมลูกหมากยิ่งโต
ครับ
ค่ะ
พอโตมันก็ไปเบียด จนน้ำในท่อปัสสาวะออกไม่ได้พอไม่ออกคราวนี้ เกิดอะไรขึ้นปวดหลัง
ครับ
ปวดบั้นเอว
เออ
ปวดต้นขาตรงหน้าขาเนี่ยค่ะ
ครับ
แต่แค่ไม่
มันจะปวดเมื่อยล้าลงมาเลย
แต่แค่ปัสสาวะไม่ออกแค่นี้มันปวดไป ตรงนี้เลย
ใช่ใช่
มันเกี่ยวโยงกันได้ยังไง
ก็มันไอต่อมลูกหมากมันโตแล้วไป
ไปเบียดอ๋อ
ทับท่อ ใช่ปัสสาวะแล้วบางคนเนี่ย พอมันอักเสบไอตรงท่อปัสสาวะเกิดอักเสบขึ้นหรือว่า
ครับ
เกิดเป็นนิ่วตกตะกอนในกระเพาะปัสสาวะขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
อักเสบติดเชื้อ
อืม
เป็นพิษในโลหิต
ครับ
ทำไม
คือเพราะว่ามันมีเชื้อในในกระแสเลือดแล้วเนี่ยเกิด
ค่ะ
ครับ
เป็นพิษในโลหิตได้ นิ่วในกระเพาะปัสสาวะกลายเป็น
อืม
มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ
มะเร็ง โอ้โห
แล้วก็ ต่อมลูกหมากเนี่ยถ้าโตอักเสบ มากๆก็กลายเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้
ครับ มะเร็งต่อมลูกหมาก
โอ้โห
ผู้ชายเป็นกันเยอะมากครับมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย
ใช่ ใช่ โรคที่แบบพ่วง เรือพ่วงไอ้ที่เราเราบอกเมื่อกี้ก็คือ
โรค เอ่อเรือพ่วง
ส่วนหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าความดันสูงขึ้น
อ่าโรคความดันโลหิตสู
อ่า ความดันสูงขึ้น
ง
พอความดันสูงขึ้นการไหลเวียนไม่ดี
ครับ
อืม
คราวนี้หัวใจมาละ
อืม
โรคหัวใจ
โรคหัวใจอีก อืม
อันตรายมากแล้วก็
ค่ะ
เบาหวาน
ครับ
เบาหวาน
เพราะว่าเราบอกแล้วว่าฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นตัวควบคุมการใช้น้ำตาลด้วย
แล้วก็ไขมัน
อ่าแล้วก็ไขมันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะอยู่ในร่างกายก็คือว่าน้ำตาลสูง
ครับ อืม
ไขมัน
ไขมันอุด
สู
ตัน
ครับ
งใช่แล้วก็ไปอุดตัน ตามหลอดเลือดทำให้เกิดเรื่องเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจ
ค่ะ
แล้วก็ กลายเป็นโรคหัวใจหรือกล้ามเนื้อหัวใจได้
ครับ
คือมันโยงสามารถโยงไปกับโรค ร้ายแรงได้
เกิดปัญหาอื่นอีกเยอะเลย
ใช่ใช่